ถ้าเราอยากได้งานที่เป็นสายงานบาริสต้าเนี่ย เราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้งาน อยู่เมืองไทยอยากจะมา มาดีไหม เริ่มต้นสมัครงานยังไง ไม่มีประสบการณ์ ทักษะอะไรที่ต้องมีก่อนมาทำร้านกาแฟ หางานตรงไหน วันนี้นะคะมุกก็มีคำตอบเกี่ยวกับการทำอย่างไรถึงจะได้เป็นบาริสต้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ vlog ของมุกอีกแล้วนะคะ MISSMOOK เมลเบิร์นนะคะ วันนี้นะคะมุกก็ได้รวบรวมนะคะคำถามที่มีคนฝากเอาไว้เยอะมากจาก YouTube ก็ตาม หรือว่าจะเป็นจากเพจ Facebook ของมุกนะคะเพจเกี่ยวกับพวกบทความการทำกาแฟต่างๆ อาชีพบาริสต้าที่มุกเนี่ยชอบเขียนบทความประจำอยู่แล้วนะ ก็ที่เพจ MISSMOOK นะคะ ก็มีคนฝากคำถามมาไว้ ไอ จี ส่วนตัวของมุกอีกนะคะ ไอ จี ก็คือ MISSMOOK เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ ก็มีคนฝากคำถามมาไว้ที่ ไอ จี Story ค่ะ วันนี้มุกก็กรุ๊ปมาเป็นคำถามที่รวมๆแล้วนะคะ ในเรื่องของว่ามาออสเตรเลียรวมๆ ถ้าเราอยากได้งานที่เป็นสายงานบาริสต้าเนี่ย เราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้งาน มี trick อะไรบ้าง รวมถึงถ้าใครนะคะที่มีคำถามก็พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ มุกจะพยายามกรุ๊ปคำถามรวมๆกันที่มันเป็นคำถามใกล้เคียงแล้วก็มาตอบให้เป็นซีรีส์แบบนี้นะคนวันนี้เป็น อี พี แรก อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะทำ อี พี ต่อไปนี่นะคะ เรามาเริ่ม อี พี แรกกันเลยสำหรับซีรีส์นี้นะคะ เกี่ยวกับการทำอย่างไรถึงจะได้เป็นบาริสต้าค่ะ มุกก็อยู่ออสเตรเลียนะคะ อยู่เมลเบิร์นมาเป็นเวลาหลายปี ก็ได้ทำงานบริษัทกาแฟชื่อว่า Axel Coffee นะคะ เริ่มแรกเนี่ยนะคะ เดิมทีเนี่ยมุกทำงานเกี่ยวกับสายงานบริการอยู่แล้วก็คือ hospitality ทำงานร้านอาหาร เป็น supervisor ร้านอาหาร เป็น bar manager นะคะ เป็น supervisor ที่บาร์ คือดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดื่มอยู่แล้ว วันดีคืนดีจับพลัดจับผลูบริษัทเนี่ยก็เกิดอยากจะมีการแข่งกาแฟขึ้นมา เป็นการแข่งขันภายใน ซึ่งในในทุกๆสาขาที่มีประมาณ สิบ สาขาเนี่ยต้องส่งตัวแทน หนึ่ง คนมาแข่งทำกาแฟ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็จำลองมาจากการแข่งขัน Barista Championship ตอนนั้นเนี่ยมุกดันถูกเลือกให้เป็นตัวแทนของสาขาไปแข่งแล้วก็ดันชนะในวันนั้น นี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็นบาริสต้าแล้วก็การเป็นบาริสต้าสายแข่งขันแบบของมุกเลยนะ คุณมุกคะ ถ้าอยากจะสมัครงานบาริสต้าเราต้องทำอย่างไร อันดับแรกนะทุกคนสิ่งที่ต้องมีเขาเรียกว่าเรซูเม่ก็คือเป็นใบแบบบอกข้อมูลของเรา เราว่างวันไหน เราชื่ออะไร เราที่อยู่ที่ไหน เราเคยทำงานอะไรมาบ้าง งานของเรามีอะไรบ้าง เราต้องใส่รายละเอียดพวกเนี้ยให้ครบ เพราะมันจะเป็นรายละเอียดที่เขาอ่าน ส่วนมีอีกคนนึงนะคะ ก็เป็นคำถามประมาณเดียวกันว่า แล้วถ้าไม่มีประสบการณ์ แล้วจะสมัครงานได้อย่างไร มุกตอบให้รวมๆเลยนะทุกคนก็คือว่าสำหรับการสมัครงานเนี่ย เรายื่นเรซูเม่ไปก่อน เราสามารถทำได้เหมือนสมัยก่อน ก็คือไป drop เรซูเม่ที่ร้าน แล้วก็ trick นะก็คือว่าให้ไปเวลาที่เขาไม่ได้ยุ่งมาก แล้วก็ไปถึงปุ๊บเราลองถามหา manager ถามว่า manager อยู่ไหม ฉันมาสมัครงานคุณหาคนอยู่หรือเปล่า นี่คือเรซูเม่ของฉัน อย่าลืมเขียนวันเวลาที่ว่างไปในเรซูเม่ด้วยนอกจากประสบการณ์การทำงาน จะรับเรซูเม่ของเราไปแล้วเขาก็จะเอาไปอ่าน เอามารับเลือกว่าเราจะได้มาทำงานหรือเปล่า หลังจากนั้นเขาก็จะเรียกเราไป trial งาน คือไปทดลองงานนั่นแหละ ร้านส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็จะให้เราทดลองงานในสถานที่จริงในร้านจริงใน service จริง ๆ แล้วเขาก็จะมีคนที่เป็นแบบ head barista หรือคนที่เป็นเทรนเนอร์หรือคนที่คอยสอนเราเนี่ยดูว่าเราทำงานโอเคไหมภาษาอังกฤษเราเป็นยังไง บุคลิกเราเป็นยังไง เราดูเป็นคนยิ้มแย้มหรือเปล่า เราดูเป็นคนทำงานด้วยง่ายหรือยาก เขาไม่ได้ดูแค่ skill การทำกาแฟของเรานะทุกคนเขาดู attitude เขาดูความเป็นเรา เขาดูภาษาอังกฤษ เขาดูความกระตือรือร้นของเราอะ่ะ เช่นแบบเวลาลูกค้าเดินเข้ามา เรารู้ไหมว่าลูกค้าเดินเข้ามา เรา hi hello how are you มี conversation กับลูกค้าทั่วไปหรือเปล่า เรายื่นกาแฟให้ลูกค้าเนี่ยเขาก็ดูเหมือนกันว่า thank you very much have a good day เราได้พูดไหม หรือเราแค่ thank you David แล้วก็ยื่นกาแฟให้มันดูแบบมันเป็นงานบริการอะทุกคน คือเขาดูรวมๆเขาดูทุกอย่าง อย่ากังวลถ้าวันนั้นเรามี skill ที่แบบเราอาจจะรู้สึกว่า skill ทักษะงานของเรามันอาจจะยังไม่ดีพอ ก็อย่ากังวล เพราะว่าหลายหลายที่ทำงานที่มุกเคยไปทำมา เราไม่ได้มองหาคนที่ skill ดีที่สุดนึกออกปะแต่เรามองหาคนที่พอจะมี skill ดูแล้วพอจะทำได้ มีความรักงานบริการ มีความอยากเรียนรู้ เพราะว่าทักษะของงานเนี่ยมันฝึกสอนกันได้ทุกคน แต่สิ่งที่มันติดตัวมา personality ของเรา attitude ของเรา มันเป็นสิ่งที่เขาสอนเราไม่ได้ แต่เขาจะมองหา attitude ที่ดีจากเรา attitude อยากเรียนรู้จากเรา attitude ที่จะแบบยินดีบริการลูกค้าจากเรา เพราะฉะนั้นนอกจาก skill ทักษะแล้ว อย่าลืมแสดงความเป็นตัวของตัวเอง อย่าลืมแบบกล้าพูดกล้าทำอยาก แต่อย่าลืมนะว่าเราต้องเป็นตัวของตัวเองเพราะสุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องเลือกด้วยว่าเราอะชอบงานที่นี่หรือเปล่า เราอยากทำหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเขาชอบเราอย่างเดียวหรือเปล่านะ ถ้าเราไม่เคยมีประสบการณ์คาเฟ่มาก่อนเลย เราจะเริ่มงานได้อย่างไร กับคำถามที่ สอง ถ้าเรามีประสบการณ์แต่มันไม่พอ เช่นว่า Specialty Coffee Cafe เนี่ยเขากำลังมองหาคนที่มีประสบการณ์ สองถึงสาม ปีขึ้นไปในตลาดกาแฟพิเศษ ถ้าเราไม่มีเราจะทำอย่างไร มุกจะขอตอบเป็น สอง อย่างนะคะ เพราะว่ามันคำตอบไม่เหมือนกัน คำตอบแรกสำหรับคำถามแรกสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ หรือมีประสบการณ์น้อยในการทำกาแฟ ไม่เกี่ยว specialty หรือไม่คือใหม่มากๆ ควรทำอย่างไร มีคำตอบให้ทั้งหมด สอง อย่าง คำตอบแรกก็คือว่าให้เราลองไปสมัครตำแหน่งที่เขาเรียกว่า all rounder หรือว่าทำทุกอย่างในร้านอะเสิร์ฟก็ทำ รับออเดอร์ก็ทำ ยืน till ก็ทำ ทำ take away ก็ทำ ทำกาแฟก็ทำ ทำทุกอย่าง หน้าที่เนี้ยทุกคนมันเป็นหน้าที่ที่เราสามารถที่จะค่อยๆ ฝึกในการทำกาแฟไปทุกวัน เราค่อยๆที่จะแบบน้ำซึมบ่อทรายนึกออกป้าแบบบอกเขาว่า เออ ฉันพอทำกาแฟได้นะ ฉันอยากทำ ฉันชอบทำ ฉันขอทำ แล้วเราก็ค่อยๆให้เขาสอนเรา ในขณะที่เราก็ทำหน้าที่อื่นไปด้วย เพราะว่าจริงๆ แล้วงานในคาเฟ่คือหน้าที่ที่เราต้องทำทุกหน้าที่อยู่แล้ว แต่ถ้า you เป็นบาริสต้าอย่างเดียวเนี่ย โอเค you โฟกัสกับกาแฟ แต่ยังต้อง take order ยังต้องรับลูกค้า ยังต้อง hello say hello กับลูกค้าอยู่ดีนะก็ เริ่มด้วยตำแหน่ง all rounder แล้วก็ค่อยๆแบบขอเขาทำให้เขาทำแล้วก็ค่อยๆโชว์ skill ให้เขาดูว่าเราทำได้นะ เราอยากทำนะ เราตั้งใจนะ แล้ววันหนึ่งทุกคนมันก็จะเป็นของเรา แล้วเราก็ค่อยๆแบบอยู่ที่นั่นเก็บเขาเรียกว่าเก็บประสบการณ์อะเก็บจำนวนวันจำนวนปีให้มันครบ แล้วเราก็เก็บความความมั่นใจของเราด้วย เพราะว่ายิ่งเราทำเยอะ ยิ่งเราชำนาญ ยิ่งเราชินกับอาชีพ หรือชินกับทักษะ ชินกับงานที่เราทำทุกวันอะเราจะมีความโปรมากขึ้น เวลาจะหยิบจับอะไรเราจะมั่นใจมากขึ้น มันจะทำให้ง่ายขึ้น มันจะทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น เวลาที่เราไปสมัครงานร้านอื่น ทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีประสบการณ์น้อยนะคะ ก็คือการไปหัดทำในร้านที่เขาไม่ค่อยเคร่ง หรือว่าไม่ค่อยยุ่ง หรือว่าเป็นร้านที่แบบ take away only ขายกลับบ้านอย่างเดียว เพราะว่ามันง่ายกว่า เราไม่ต้องเทลาเต้อาร์ตอะไรจริงจังในแก้ว เราอาจจะยังไม่ต้องรับลูกค้า คือเราแค่ทำกาแฟอย่างเดียว ตรงนี้เราก็ใช้เวลาช่วงที่เราไปเริ่มทำร้านอะไรแบบนี้แหละ ในการเก็บประสบการณ์ไปก่อน เก็บชั่วโมงบิน เก็บความมั่นใจของเรา แล้วเราก็ค่อยไปสมัครร้านที่มันเป็น specialty เมื่อเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้ว เราพร้อมรบ หรือว่าเรามีประสบการณ์มากพอแล้ว หรือว่าเรามี experience คือสามารถที่จะบอกเขาว่า ฉันทำร้านกาแฟมาแล้ว สอง ปี สาม ปีนะ คือเราพร้อมแล้ว เราก็ค่อยขยับไปทำในร้านที่มันเข้มมากกว่า ร้านที่มีร้านใหญ่กว่า ร้านที่เป็นร้านที่มีกินในหรืออะไรแบบนี้ทุกคนคำถามที่สองนะคะ ที่ถามว่าถ้ามีประสบการณ์น้อยไม่ถึง สอง ปี สาม ปีที่เขาต้องการ เราจะเริ่มยังไง อันนี้ก็คล้ายๆกันก็คือ คุณก็ต้องไปทำร้านที่อาจจะไม่เคร่งอ่าอาจจะเป็นร้านแบบทำ take away แล้วก็ค่อยๆเก็บชั่วโมงการทำงาน แต่ถ้าคุณจะเป็นบาริสต้าในสายตลาดกาแฟพิเศษ อย่างน้อยเนี่ยคือต้องต้องผ่านการเรียน basic บาริสต้ามาต้องรู้เรื่องของแบบ dose yield time recipe ต้องรู้เรื่องของแบบเราต้องชั่งโดส เราต้องชั่งน้ำกาแฟออกนะ เวลาสกัดสำคัญปรับเครื่องบดต้องเป็นทักษะตีนมต้องได้ ทีนี้ถามว่าทำไมทักษะพวกนี้ถึงจำเป็น เพราะว่าตลาดกาแฟของออสเตรเลียนะทุกคนทั้งประเทศเป็นตลาดที่มีการดื่มกาแฟที่มาจากเครื่องชงเอสเปรสโซ่เนี่ยเยอะมากๆนะคะ มีทั้งเอสเปรสโซ่ที่เป็นกาแฟดำ มีทั้ง long black ที่คนก็นิยม ถ้าเป็นกาแฟนมคนก็นิยมหมดทุกอย่าง ลาเต้ คาปูชิโน่ flat white มอคค่า piccolo latte กาแฟเย็น iced latte iced coffee ทุกอย่างมันนิยมหมด แต่เขาจะไม่ได้นิยมเหมือนเมืองไทยบ้านเราที่เป็นแบบกาแฟ filter drip coffee เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาชินกับความเร็ว เขามาสั่งกาแฟเขาจะรอ ห้า นาที สิบ นาที ห้า นาทีได้กาแฟแล้วบางทีแบบ specialty speed bar มากๆเนี่ยคือคุณภาพก็มีแล้วก็เร็วด้วย บางที สาม นาทีก็คือได้กาแฟแล้วแบบเร็วมาก เพราะว่าคือแบบนี่มันคือเขาทำทุกวัน แล้ว workflow หรือว่าการ set up เครื่องทำกาแฟอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยคือมันได้ถูกคิดมาหมดแล้วให้มันเร็วและมีคุณภาพออสเตรเลียเนี่ยมุกยอมรับเลยว่าเป็นประเทศที่มีของเล่นบาริสต้าออกมาเยอะมาก เช่น เครื่องตีนม เครื่อง tamp กาแฟ milk juggler ที่เป็นแบบตัวโดสนม หรือว่าเครื่องอย่าง Volley ที่แบบว่าเป็นตัว steam นมให้ auto Uber Milk steam นม auto ก็แบบมีเหมือนกันคือที่นี่เป็นประเทศที่แบบว่าบาริสต้าเทคโนโลยีมันเยอะมากนะคะ มาดูคำถามต่อไปนะคะทุกคน ถ้าไม่ได้งานบาริสต้ามุกแนะนำอาชีพอะไรที่ทำไปพลางๆได้ มีมากมายหลายอาชีพมากทุกคน เช่น สมัยนี้ขับส่งอ่า Uber Eats พวกแบบอาหารทานกลับบ้าน เราไม่มีรถเราปั่นจักรยานก็ได้ เราไม่มีรถยนต์เราปั่นเราขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ หรือเราจะทำร้านอาหารไปก่อนก็ได้ เสิร์ฟไปก่อนก็ได้ all rounder ไปก่อนก็ได้ ให้เราแบบค่อยๆ แบบจำนึกออกปะเพราะว่าเมนูกาแฟอะบางทีเรามาจากประเทศไทย เราไม่คุ้นชินกับกาแฟร้อน เราไม่รู้ว่าลาเต้กับคาปูต่างกันยังไง ถ้าเราไปทำ all rounder ก่อนเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยค่อยๆ เรียนรู้แล้วก็คุ้นชินกับออเดอร์กาแฟ นมแต่ละอย่างที่มันมากมาย บางคนสั่ง weak บางคนสั่ง quarter strength บางคนสั่ง half full บางคนสั่ง three quarter full ถ้าเราไม่มีประสบการณ์เลยเราจะไม่รู้ว่าเราต้องมันคืออะไร เมนูนี้ทำยังไงนะคะมุกก็แนะนำสำหรับคนที่ไม่เคยทำงานบาริสต้าให้อย่างอื่นก่อน แต่ว่าก็อยู่ใน industry ที่มันเกี่ยวข้องหรือว่าอยู่ในอาชีพ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่มันแบบเราจะมีโอกาสพัฒนาเช่น all rounder หรือว่าไปทำในคาเฟ่ไปเสิร์ฟก่อนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ค่อยๆ เขาเรียกว่าแบบ work your way อ่ะ ค่อยๆ แบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ให้มันมาถึงในตำแหน่งนั้นนะคะ ต่อไปจำเป็นต้องทำร้านคนไทยไหมตอบเลยว่าไม่จำเป็น เราสามารถทำร้านฝรั่งก็ได้ เราสามารถทำร้านคาเฟ่เกาหลี คาเฟ่ญี่ปุ่นก็ได้ เราสามารถทำร้านไหนก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องทำร้านไทย ถ้าคุณสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ดังนั้น ถ้าพูดภาษาอังกฤษได้ รู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ สามารถมีบทสนทนาได้ ฟังลูกค้าเข้าใจ ฟังเจ้านายเข้าใจ ฟังเพื่อนร่วมงานเข้าใจ เราไม่จำเป็นต้องทำร้านไทยนะคะ ทุกคนและคาเฟ่มีให้เลือกทำงานเยอะมาก โดยเฉพาะตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แรงงานขาดแคลนทุกอาชีพทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นเชฟ คุณจะเป็นเด็กเสิร์ฟ คุณจะเป็นคนทำความสะอาด คุณจะทำคาเฟ่ คุณจะเป็นบาริสต้าทุกอาชีพขาดหมด เพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสที่จะหางานไม่ได้ มีคนถามว่ามีโอกาสที่จะหามาแล้วแบบหางานไม่ได้ไหม มุกตอบเลยว่าโอกาสอะมี แต่ไม่ใช่ว่างานไม่มีนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่า skill เราไม่ได้ เวลาเราไม่ได้ ภาษาเราไม่ได้ หรือเราขี้เกียจ เราอาจจะไม่ได้งาน แต่ถ้าเราเป็นคนขยัน ภาษาเราพอได้ เราพร้อมที่จะเรียนเรียนรู้ เราพร้อมที่จะพัฒนายังไงเราก็หางานได้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ แรงพออยู่ได้ไหม อันเนี้ยพออยู่ได้ แล้วก็เกินเรียกว่าเรียกว่าเกินกว่าพออยู่ได้ละกัน อันเนี้ยเดี๋ยวมุกจะทำเป็น vlog หนึ่งวันละกันว่า ถ้าสมมติว่าเราใช้ชีวิตหนึ่งวัน ค่าอาหารค่าเดินทางต่างๆ เท่าไหร่ เดี๋ยวอันเนี้ยมุกจะทำ vlog แยกไป เพราะว่ามันดูเป็นเรื่องที่แบบมีจำนวนเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่เท่าไหร่ อันนั้นเท่าไหร่ เราได้เงินเดือนเท่าไหร่ เราจ่ายภาษีเท่าไหร่ เดี๋ยวมุกจะทำเป็นอีกอีกอีก vlog หนึ่งแยกไปให้เนาะคำถามต่อไปนะคะ ถามว่าทักษะอะไรที่ต้องมีก่อนมาทำร้านกาแฟ เหมือนเดิมเลยอย่างที่บอกทักษะแรกคือภาษาอังกฤษคุณต้องพูดได้ก่อน อย่างน้อยบางคนถามว่าเราต้องพูดได้แค่ไหนนะคะ อันดับแรกตอนที่มุกมาแรกๆเนี่ย ตอนที่มุกทำร้านไทยแรก ๆ เราก็พูดได้แบบ hello how are you คุณต้องการอะไร what would you like บอกราคาได้ แนะนำเมนูได้ ซึ่งมันคือ conversation ทั่วไปอะทุกคน มันไม่ได้ยากเกินความสามารถแล้วแต่ว่าถ้าเรามาเป็นบาริสต้าที่แบบ specialty coffee เนี่ย มันจะมีคำศัพท์ที่เพิ่มออกมาที่เป็นแบบ barista language เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยเราต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติม แต่ถ้า basic เลยนะ แบบเราต้องรู้ภาษาแค่ไหน อันดับแรกก็คือว่าเราสามารถคุยกับลูกค้าเข้าใจ เราสามารถคุยกับเจ้านายเข้าใจ เราสามารถคุยกับเพื่อนร่วมงานได้ว่า อันนี้นมอะไร อันนี้กาแฟอะไร แก้ว small large medium นม full cream skinny soy milk almond oat milk อะไรเงี้ย คือถ้าเรารู้อะไรพวกเนี้ย เราก็สามารถทำงานได้แล้ว แล้วเราก็ค่อยๆมาเรียนรู้ในพวก conversation เนาะ หรือว่ามาเรียนรู้แบบตอนที่เรามาอยู่ที่นี่ การฝึกพูดภาษาอังกฤษกับคนที่อยู่ที่นี่ conversation ภาษาอังกฤษอ่ะ มันจะช่วยได้เยอะมาก พอมุกยอมรับเลยว่ามุกภาษาอังกฤษแบบกระดิกขึ้นเยอะมากเลยนะ ตอนที่แบบว่ามาอยู่ที่นี่แล้ว ก็พยายามอยู่กับเพื่อนที่แบบหลากหลายชาติ เพราะว่าเราจะได้บังคับตัวเองให้เราพูดภาษาอังกฤษเยอะขึ้นทำให้เราเรียนรู้แบบก้าวกระโดดทุกคน เพราะว่าศัพท์เราก็ต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้เราต้องแบบ Google แล้วมันแปลว่าอะไรคำนี้เป็นครั้งแรก มันแปลว่าอะไรอะ Google เลย เอาฉันรู้แล้วมันแปลว่าอันนี้ เราก็ได้คำศัพท์เพิ่ม เราก็เรียนรู้เพิ่ม ทักษะภาษาอังกฤษของเราก็เพิ่ม นอกจากภาษาอังกฤษ skill ทักษะอะไรที่ต้องมีก่อนมาทำร้านกาแฟ น่าจะเป็นงานบริการ เพราะว่าต่อให้เราเป็นบาริสต้า เราเป็น manager เราเป็น supervisor เราเป็นอะไรอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในสายเนี้ย เราต้องมีจิตใจรักงานบริการ เราต้องมีหัวใจที่แบบอยากจะบริการคน รักงานบริการก่อน ยิ้มแย้มแจ่มใสยินดีตอบคำถาม ต้องทำงานเร็ว ต้องขยัน ต้องเป็นคนอยากตื่นเช้า เพราะว่าบาริสต้า shift ส่วนใหญ่ตื่นเช้า ร้านที่นี่เปิด ส่วนใหญ่นะคะก็เจ็ดโมงปิดสี่โมง แปลว่าถ้าคุณเป็นบาริสต้าเปิดร้านคุณต้องมาร้านหกโมงครึ่ง แล้วก็จะเลิกงานประมาณสามโมงสองโมงครึ่งแล้วแต่ shift แล้วก็จะมีบาริสต้าอีก shift หนึ่งที่เข้างานแปดโมงแล้วก็เลิกงานสี่โมงครึ่งเป็น shift ปิดร้านอะไรประมาณนี้ก็ skill คร่าวๆที่จะต้องรู้ก่อนมาก็มีแค่นี้ ส่วนทักษะของงานบาริสต้าเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กัน ก็ต้องทำช็อตเป็น ตีนมเป็น เทลายลาเต้อาร์ตพอได้ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันละเอียดแบบเรื่องของบาริสต้าล้วนๆเนี่ยใน อี พี ถัดไปอยากรู้อะไรก็พิมพ์คำถามไว้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี หน้าเนาะ